ใส่กระเมาชัวร์ ชัดเลยอย่างเงี้ย
เย็ดแม่งเอ้ยเมาปะเนี่ยมึงเนี่ย
ชัดเลยใช้ดีกว่าที่
ไอสัตว์ถึงบ้านไหมเนี่ยมึงเนี่ยเอาเอา
เออ ไปไปอย่ามาโฉม
เหี้ยเอ้ยเมาแน่นอนไอ้เหี้ย
จะจอดอยู่นั่น
เย็ดแม่ ถึงบ้านไหมเนี่ยมึงเนี่ย
เติมมาเยอะปะเนี่ย
แต่เส้นนี้เมาหนักนะ เวลาเมาเมาหนักอึนเลยอะ low boost นะฮะ หนึ่งจุดห้า Turbo RS เรา test low boost ก่อน บาร์สาม เราเดี๋ยวลองกันที่บาร์สามก่อน อ่ะอันนี้เรา test แล้วนะ
ว่าผ่านแล้ว
เฮ้ยผมไม่เห็นรถข้างหน้าเลยว่ะ
เฮ้ยผมเห็นคุณไม่เห็นเหรอ
เออเห็นแต่ไฟ เออ จะ high boost กันยัง หรือเราเอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนทีละ step
เรา test ทีละ step กันนะ
มันต้องไปในโน่นต้องไปเขียนอยู่บนโน่น
เออ
เอาเป็นว่าตอนนี้ปลดได้แล้วแน่นอน
อ่ะ อันนี้เราคุยกันที่ปลดความเร็วก่อนกับ low boost บาร์สามนะจ๊ะ FC หนึ่งจุดห้า RS ค่อยๆพัฒนากันไปฮะ นะฮะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ใจเย็น เป็นไงได้อยู่นะ
ขยับไฟก็โอเค
ไฟยังไม่เยอะเลย
ยังยังยังไฟเริ่ม
บูทก็ยังไม่เยอะ
อืม
high boost สักบาร์เจ็ดเป็นไง
จะลองดูไหม
นะลองดู บาร์สอง เสียวเบนซ์คันนี้จริงๆ เหยียดแม่เบน แป๊บนึงแป๊บนึง ต่อต่อต่อ วู้ เพราะว่าเซ็ตช่วงล่างแข็งไว้คันเนี้ย ต่อต่อ
ไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ยมาประตูโอ้ยมองไม่เห็นเลยว่ะ
ล้อนะ ล้อมัน อ๋อตอนนี้ฟิล์มมืดคุณ
เออฟิล์มเขามืดแต่คันเนี้ยดูดิ
ใช่ อืม
ไม่เห็นเลยเนี่ยคุณ
ระยะไกลมองไม่เห็นเลย
ระยะไกลมองไม่เห็นเลยเลยโผล่มาแม่งเต็มตูดเลย
อืม
นะ
ใช่ฟิล์มมืดฟิล์มมืดมาก
ฟิล์มมืด อ่ะโอเค แค่นี้ก่อนนะ ปลดได้แล้วนะ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส Civic ต่อไป จูนแรง รอสักครู่ To be continue แจ่มเองไงจะใครเล่า เป็นไงแค่นี้นะพอก่อนเนาะ ตอนนี้เมื่อกี้เราเพิ่มไหม ลองเพิ่มบูทดิ
เมื่อกี้เพิ่มมือไม่ขึ้นเดี๋ยวลองเพิ่มไฟเข้ามาหน่อยลองดู
นะ กระดิกไฟเหรอ
ใช่ ไม่ได้ต้องส่งต้องเซ็ต
เออไม่ได้มันต้องค่อยๆเซ็ต
อืมต้องอัพโหลด
ใช่มันต้องอัพโหลด แต่เกียร์เปลี่ยน smooth นะ
อืม
เกียร์มันไม่ได้กระชากมันตื้อตื้อไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เอาไงเซ็ตไหม
ลองดูแล้ว
โอเค เอาไลท์ค้างไว้อย่างนี้เลยไหม
โอ้นานนะ
ขี้เกียจขี้เกียจวาง
<laughs> นาน
ร้อนด้วยเฮีย
เออนานนะ
แม่งเอ้ย จอดตรงนี้ไอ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 รถเมาเมื่อกี้มันจะมาไหม โอ้ละเสียงยิง
ดับกัน ตอน อีกที
เจ้าของรถแอบดูไลฟ์อยู่ป่ะเนี่ย พรุ่งนี้ต้องไปเจอกล้องแล้วแต่มึงเลยมึงเข้าไปที่นู่นเลยก็ได้หรือว่ามึงไม่เอารถไปเอารถไปเปล่า ลองเพิ่มบูทมาอีกสัก สักหน่อย
เมื่อกี้ลองดันแล้ว
เออลองดันบูทมาอีกสักหน่อย สวัสดีครับ อ้วนชิบหายเลยผมทรงนี้
<laughs> หน้ากลมเลย
เดี๋ยวเราจะหาวิธี boost เยอะตอนนี้ เอฟ ซี Turbo เนี่ยเขา boost กันมหาศาลแล้ว ที่อื่นนี่เขา boost กันบาร์เจ็ดบาร์แปดนู่นเขาไม่กลัวพังกันเลยนะ
อืมเออยังไม่มีใคร
ไม่ไหวว่ะกูทำงานให้ลูกค้ากูกลัวพังว่ะ คือแม่ง boost เยอะเกินไปเครื่องแม่งก็โทรมนะจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
เครื่องยังไม่มีขายด้วยมือสอง
เครื่องก็ยังไม่มีด้วยเหี้ยอะไรก็ยังไม่มีเครื่องเจียงกงก็ไม่มี จะบูทเยอะกันไปไหนไม่กลัวพังกันเลย
นี่มันตัดผมตรงนี้หน้าเหมือนตินตินเป็นเด็กมาก
แต่จริงๆนะถนนเส้นนี้มันดีอย่างไม่ไม่มีรถเลย ปลอดภัยหน่อย เออ